โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็เขาอัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่ว่าผมไม่ว่างทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยมาทำย้อนหลังให้ทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดของ Dead by Daylight Mobile NetEase เนี่ยที่เขา collab กับ Attack on Titan เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มี Titan เอเลนนะครับผมนะ แล้วก็มีพวกมิกาซาดาไว้รีวายอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมวิ่งข้างล่างคือแบบค่อนข้างสวยงามเลยนะ ก็สำหรับเนื้อหาการอัปเดตเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดแบบข้อมูลเต็มๆไว้ที่คาริบายใต้คลิปนี้แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ละกันนะครับ เดี๋ยวถ้าพูดหมดคลิปมันจะยาวมากนะครับ ก็มีในส่วนของพวก Event Collabo Series Attack on Titan นะครับ พวก skin มิกาซาหอกสายฟ้าของเอ่อคิมุระยูอิ skin โกรีวายอะไรอย่างงี้นะครับ ของเจคปานะครับ skin รีวายค่อนข้างเท่เลยผมเห็นแวบๆละ เพราะว่าอันนี้มาอัดคลิปหลังจบ stream ที่เอ่อฮาโลวีนเมื่อสักครู่นะครับผมนะ มี spin โชคดีร้าน skin เปิดตัวจำกัดเวลานะครับ อีเวนต์ของขวัญเครื่องรางไททัน สวัสดิการเติมเงิน Attack on Titan Limited นะครับผมนะ <laughs> ค่อนข้างแพงเลยผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยรางวัลประกอบไอเทม ไปไททันเครื่องรางทุกฝ่ายไททันมหึมาไททันสัตว์โอ้โห ลดแลกแจกแถมนะครับผมนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยมีตังค์นะคุณผู้ชมนะ ก็มารีวิวให้คุณผู้ชมเฉยๆแล้วกันนะครับ ร้านแรก Attack on Titan นะครับ อีเวนต์ป้อนอาหารซาชานะครับ ท้าทายชัยชนะของกองทหาร เอ่อ มีอะไรอีกเนี่ย อีเวนต์เช็คอิน Attack on Titan นะครับ ล็อกอินเข้าเกม เช็คอินทุกวันเพื่อรับรูปภาพ Limited Meg and Annie นะครับ จากเรื่อง Attack on Titan แชร์ Attack on Titan รับรางวัลหรูนะครับ คืออีเวนต์มีมากมายเยอะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีเวลาจำกัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง เก้า พฤศจิกายนนะครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมละกันนะครับผมนะ ใครจะเก็บสะสมก็ลองไปอ่านรายละเอียดกันได้ เดี๋ยวผมปักหมุดมาให้นะครับ แล้วก็พวกการขายของเขานะครับ พวกแพ็ค limited <laughs> บาบาบานะครับผมนะ สำหรับเติมราคาวัน สี่พัน ห้าพัน โหเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็สวัสดิการไททันจำกัดเวลานะครับ ก็เป็นพวกแบบเอ่อ ล็อกอินในแต่ละวันจะได้รับเซลล่ารวม หนึ่งพันสามร้อย แต่ว่าต้องเสียตังค์เอ่อ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เยน สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เพื่อรับสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับ อีเวนต์ตัวละครฟรีจำกัดเวลา อัปเดตสมบัติ Entity นะครับ แต่ว่าไม่มีในส่วนของ Attack on Titan นะครับ เพราะนั้นเป็น อีเวนต์นะครับผม อันนี้ Entity ปกติทั่วไปนะครับ อีเวนต์ไล่ล่าเลือดสุดประจำสัปดาห์นะครับ ก็ อีเวนต์ ยี่สิบเจ็ด ตุลาเนาะ อัปเดตแพ็ครวมพิเศษ บาบาบาที่เขาขายของ อ่ะ มาในส่วนของส่วนสำคัญละกันนะครับ ในส่วนของการปรับปรุงประสบการณ์นะครับ ปรับปรุงหน้าปลดล็อก skin แพลตินัมปรับตรรกะของปุ่มทางเข้าและการแสดงผล พร้อมแสดงตัวละครทั้งหมดออกมาเพื่อสะดวกต่อคนในสายหมอกในการตรวจเช็ค ลบหน้าต่างการยืนยันที่เด้งออกมาเมื่อจับคู่แมตช์สำเร็จ โดยคนในสายหมอกไม่จำเป็นต้องทำการยืนยันอีกต่อไป สามารถเข้าสู่แมตช์การแข่งขันได้ทันที ในส่วนของการแก้ปัญหารอบนี้ก็โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย แก้ไขปัญหาที่มุมมองวิสัยทัศน์หลังจากการ blink ของ The Nurse ยืดสูงเกินไปทำให้มองเห็นผู้รอดชีวิตรอบด้านได้ไม่ชัดเจน แก้ไขปัญหาที่หางของ skin Last Husky ของเมกหายไปอย่างผิดปกติ แล้วก็หลังจากคุณผู้ชมอัปเดตใน App Store นะครับ ก็จะเปิดแผนที่ใหม่ เปิดตัวเอ่ออมอที่พักตากอากาศเขา อมอนอย่างเป็นทางการนะครับออมอนออมอนเอ่อหลังการอัปเดตเนี่ย การแข่งขันจัดอันดับแล้วก็แข่งขันด่วนจะมีโอกาสสุ่มเจอแผนที่นี้นะครับ เมื่อกี้หลังจากที่ stream เอ่อสุขสันต์วันฮาโลวีนเสร็จก็ได้เจอกันแล้วนะครับสำหรับด่านนี้เนาะมีคนเอามาให้ แล้วก็เพิ่มระบบจี้พิเศษนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นได้รับเป้ collabo Attack on Titan Limited สามารถสวมใส่เป้บนร่างกายของตัวละครผู้รอดชีวิตทั้งหมดได้ หากตัวละครเดิมมีเป้อยู่แล้วจะปลดเป้เก่าออกและเปลี่ยนเป็นเป้ใหม่แทนนะครับ เพิ่มระบบ guideline นะครับ เราได้รวบรวมเก็บความรู้ต่างๆ ในเกมมาเก็บไว้ในระบบ guideline โดยมีรูปภาพและคำบรรยายอย่างละเอียด เพื่อช่วยให้คนในสายหมอกได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Dead by Daylight Mobile ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับสมดุลเนี่ยจะค่อนข้างยาวนิดนึง ผมจะอ่านคร่าวๆแล้วกันนะครับ เขาจะอัปเดตเกี่ยวกับพวก perk ของฆาตกรแล้วก็ Survivor ทั้งหมดเลยนะครับ รายละเอียดรอบนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ เรียกว่าเต็มหน้าแท็บเล็ตผมเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปอ่านแบบละเอียดแล้วกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผมนะ ขออนุญาตข้ามนะครับผม ไปในส่วนของข้อต่อไปนะครับ เพิ่มวิธีการควบคุมจอยสติ๊กเพื่อเล็งของปุ่ม power ในแมตช์ของ Deathslinger Death เอ่อ The Huntress The Artist The Artist แล้วก็ The Clown นะครับ ขณะที่ยังไม่ปล่อยนิ้วจากจอยสติ๊กสามารถขยับจอยสติ๊กเพื่อเล็งได้ จากนั้นเมื่อปล่อยนิ้วจะทำการยิงเขวี้ยงทันที สามารถสลับการใช้งานใหม่ได้ที่ในการตั้งค่าหน้าโลก <laughs> ผมอ่านมั่วเอง สลับการใช้งานใหม่นี้ได้ที่การตั้งค่าในหน้าโลกนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ อัปเดตรัศมีความน่ากลัวพื้นฐานและเพลงประกอบในขณะการไล่ล่าของ The Ghostface แล้วข้อสุดท้ายนะครับ แก้ไขปัญหาที่การโจมตีของโอนี้อาจจะโจมตีไม่โดนได้ในขณะที่ลูกแก้วโลหิตทับซ้อนกันเป็นจำนวนมาก เนื้อหาด้านบนที่พูดไปข้างต้นทั้งหมดนะครับ จะต้องทำการอัปเดตเกมผ่าน App Store หรือว่า Google Play ก่อนถึงจะมีผลใช้งานนะครับ ผู้เล่นในเวอร์ชันเก่าจะไม่สามารถเล่นร่วมกับผู้เล่นในเวอร์ชันใหม่ได้นะครับผมสำหรับการ preview การอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หน้าโปรไฟล์ค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปเลย โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งครับสำหรับ Survivor นะ ไม่รู้ว่าจะเจอด่านใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเจอมาแล้วนะ ก็ค่อนข้างกระตุกเลยนะครับ ภาวนาให้ไม่เจอแล้วกัน เพราะว่ามันกระตุกมากๆเลยเครื่องผมไม่ไหวนะครับ ของผมเผื่อใครสงสัยนะว่าใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรผมใช้ iPhone เจ็ด Plus นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่แบบลงทะเบียน collabo ไว้ล่วงหน้าเนี่ย ก็จะมีพวกรางวงรางวัลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ไปรับกันได้ที่ หน้ากล่องนะครับผมนะ อีเมลเนี่ยตรงนี้เห็นปะ มันจะมีรางวัลเนี่ย ก็จะได้ชุดนี้นะครับผมนะมอบรางวัลสำหรับลงทะเบียนล่วงหน้า ผมลงทะเบียนไว้นะครับ ที่ทำคลิปใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงกันได้นะครับกดรับปุ๊บก็จะได้เอ่อ ดาบทหารฝึกหัดนะครับ น่าจะเป็นชุดนะครับผมนะ แล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็อันนี้โบนัสการ collabo ลงทะเบียนล่วงหน้า ถึงเอ่อหนึ่งล้านครั้งนะครับ ก็เลยให้ skin ฟรีมานะครับผมนะ โอเค live stream นะครับ เหมือนจะเป็นของใครนะ เหมือนจะเป็นของใครเอ่ย ดูซิ ผู้รอดชีวิตเฟิงหมินนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยน skin กันสักครู่ อ้าว ผมใช้เป็นเฟิงหมินแล้ววะเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน skin สักครู่ที่เขาให้มาใหม่นะครับ อืม น่าจะอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ โอ้ สวยงามเลยครับผม เดี๋ยวเราใช้เป็นอันนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของสมบัติ Entity เนี่ย Attack on Titan เป็น หนึ่งร้อย เซลล่านะครับ ผมเก็บตั้งแต่เกมเปิดยังได้แค่ สามร้อย เลย ก็มีเอเลนนะครับผมนะ แล้วก็เฟิงหมินของมิกาสะ ที่เอเลนนี่จะเป็นตัวละคร Trapper นะครับ รีวายก็เป็นในส่วนของเจคปาร์คนะครับผม มีเอเลนล่างเอ่อล่างสองนะครับ แล้วก็เอเลนล่างปกติ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แต่ผมไม่มีตังค์น่าเสียดาย ยังไม่ยังไม่เห็นคนซื้อเลยนะตอนนี้ อันนี้อีเวนต์อะไรปกตินะครับ เดี๋ยวสุ่มให้ดูรอบนู้นแล้วกัน อันนี้มันแค่แบบสิบเอ่อหินเองครับผมนะ คงไม่ได้อะไรหรอกมั้ง ผมไม่ใช่คนดวงดีอะนะ <laughs> ไม่ได้จริงๆด้วย โอ้ยได้ว่ะ <laughs> ได้ skin เงินเฉยเลย อะไรวะ เขาแจกเขาแจกไม่ใช่อะไรนะ อ่าโอเค พวกอีเวนต์อะไรก็เปลี่ยนหน้าอันนี้ใหม่หมดเลยนะครับ ใครที่อัปเดตแล้วมาเนี่ย สำหรับใครที่แบบอัปเดตเข้ามาเนี่ยลิ้นพันนะฮะ ใครที่อัปเดตใน App Store เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้โหลดในตัวเกมประมาณสัก สามร้อย กว่าเกือบ สี่ร้อย นะครับ ก็เหลือพื้นที่เผื่อไว้กันด้วย ในส่วนของ guideline อะไรก็แบบมีปกติเลยนะครับเนี่ย เขาก็มีแนะนำถือว่าดีเลยนะครับผมนะ อัปเดตมาใหม่ มีพวกนู่นพวกนี่นะครับ login รางวัลรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาเช็คกันได้นะครับผมนะนี่เห็นไหม เต็มไปหมดเลยนะครับผมนะ ให้อาหารซาชาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยป้อนอาหารซาชานะครับให้อาหาร <laughs> พูดเป็นให้อาหารสัตว์เลย พูดถึงซาชาก็เศร้านะครับผมนะ เอ่อทหารฝึกหัดนะครับผม โอเคอันนี้ก็ทำพวกอีเวนต์เหมือนจะมีไททันคอสสงครามด้วยโอ้โหเท่มากนะครับนับถอยหลังอีกแปดวันสิบสองชั่วโมงก็จะหมดแล้วนะครับผมนะ เป็นอีเวนต์ ใครที่แบบอยากได้นู่นนี่นั่นของ rare ๆก็แบบ เอ่อลองเข้ามากันได้นะครับลองเข้ามาทำอีวงอีเวนต์นะครับผมนะ มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผม เนี่ยดูดิคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนจะมี skin พวก ฮิสตอเรียอะไรด้วยนะผมเห็น member ผมใช้นะครับเหมือนจะเป็นของเคสมั้ง ไม่รู้ว่ามีขายหน้าไหนนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หน้าเคสหลักนี่น่าจะไม่มีปะ skin ฮิสตอเรียเลสนะครับ เขา X กับ Dead by ไม่ใช่ <laughs> Attack on Titan ลิ้นพันลิ้นพันเอ่อ Attack on Titan นี่ X กับ Dead by ถือว่าโอเคแล้วนะ collab กัน ผมชอบเลยคุณผู้ชม ร้านแรก ก็มีพวกของนานาเลยนะครับผมนะ โอ้เต็มไปหมดนะครับ ใครได้ skin เจคปาร์ที่เป็นรีไวท์ถือว่าโชคดีมากเลยนะผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่ายังไงนะครับ เข้าให้ดูนู่นนี่นั่นสักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> ลิ้นพันนะขออภัยด้วยคุณผู้ชม พูดลิ้นพันหมดตื่นเต้นนะครับผมชอบ Attack on Titan อยู่แล้วไง ไม่คิดว่ามันจะแบบมา collab กับ Dead by นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปวอร์มวอร์มาสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ พวก skin เมื่อกี้ผมก็เปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเฟิงหมินนะครับเป็น skin ที่แจก แล้วก็เสื้อที่มันแจกมาด้วยนี่หว่า เออเดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บนึงนะคุณผู้ชมสักครู่หนึ่งเฟิงหมินอยู่นี่ใช่ไหม ส่วนเสื้อที่แจก เออดูซิว่าใช้ตัวไหนได้บ้างอ๋อ อันนี้เสื้อใหม่นะครับที่เขาผมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เป็นเออ เออสวยดีสวยดี ใช้ได้ทุกตัวปะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับคิดว่าน่าจะนะเดี๋ยวขอดูตัวอื่น ใช่ไหม โอ้ได้แค่เฟิงหมินตัวเดียวนะครับ ทำไมมีแต่เฟิงหมินหมดเลยวะเขาอวยอะไรเฟิงหมินปะวะ เดี๋ยวใส่ skin นี้ก่อนละกันนะครับ skin rare นะครับผมนะ เดี๋ยวแต่งตัวให้เข้าเซตก่อนเดี๋ยวเรา ไอ้ skin ที่แจกนะมันแค่ skin แบบปกติทั่วไปนะครับ คงต้องใส่เป็นสีดำอย่างนี้ไหมน่าจะเข้ากว่า นี่ ใช่ สีดำ เครื่องรางนะครับ ก็ใส่ได้ใช่ปะ ก็ใส่ไปก็จะติดตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าเอาออกก็ไม่มี ก็ใส่ไปอันนึงละกันนะครับ อุปกรณ์วิเศษพวกเป้ผมไม่มีเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแก๊สเฮเว่นร้านเก็บของเก่าออโต้เฮเว่นนั่นเองนะครับผม มากับชุดที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ Attack on Titan นะครับ เป็นชุดทหารฝึกหัดที่ยังแบบ ไม่มีตาโลโก้หน่วยสำรวจหรือว่า เอ่อทหารอะไรวะลืมไปละ <laughs> ลืมไปแล้วไม่ได้ดูนานนะครับ ช่วงนี้ติด Detective Conan อยู่ไง ก็เลยไม่ได้ย้อนไปดูนะครับ เดี๋ยวจะรอดูอีกทีตอนซีซั่นเอ่อ Final Season มาเนี่ยครับคุณผู้ชม part สุดท้ายนะครับ อ่ะ ปั่นกันต่อนะครับผมนะ เจอเป็น The Spirit นะครับ เมื่อต้นเกมเขา spoil แล้วนะครับ ว่าเจอตัวไหนนะครับผมนะ เขาเขียนบอกไว้ที่เขาได้บาย โอ้ ผมเห็นแล้วอยู่นู้นปะ ใช่ไหมไฟแดงๆ โอเค The Spirit นะครับ เดี๋ยวปั่นไฟไปก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ ฆาตกรอยู่แถวนี้เพื่อนบอก โดนไล่อยู่นะครับสำหรับลุงบินนะครับคุณผู้ชมสังเกตจากขาเอ่อขาปูไหม <laughs> เรียกว่าขาแมงมุมอันเล็กแล้วกันนะ มันดิ้นอยู่นะครับเหมือนจะอยู่ในบ้านใหญ่นะครับเดี๋ยวเราปั่นไปก่อนไม่ต้องสนใจนะครับ ดีนะไปเจอด่านใหม่ด่านใหม่ที่มีหิมะตกคือแบบกระตุกมากเครื่องผมคือไม่ไหวนะครับคือปรับต่ำสามสิบเฟรมเครื่องผม iPhone เจ็ด Plus นะครับปรับต่ำสุดหมดเลยสามสิบเฟรมนะครับ ที่เหลือไม่ได้เปิดเลยครับพวก เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เอ็ม เอ็กซ์ เอ เอ อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้เปิดเลยนะครับเปิดเงาเปิดคมอะไรไม่ได้เปิดสักอย่างเลยนะครับก็ยังไม่ไหวเลยคุณผู้ชมกระตุกกันกระหน่ำเลยนะครับ นับวันที่เซิร์ฟ NetEase นี่เหมือน อี ยู ไปทุกทีแล้วกระตุกตาแรกปั่นไฟเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่ผมเห็นได้ชัดเลยสำหรับเซิร์ฟ NetEase นะผมว่าเขาขายของเก่งมากคุณผู้ชม <laughs> นี่เห็นไหมทำอีเวนต์ Attack on Titan มาอีกแล้วมีอีเวนต์ให้เราแบบเหนื่อยกัน ทำนู่นทำนี่นะผมนะ ผมก็ได้แค่ของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างแบบ นั่งเก็บของรายวันรายแบบโหแบบที่เขาให้อีเวนต์มานะถ้าผมว่างก็อาจจะทำอยู่นะแต่ว่าไม่ว่างไงเสียดายเหมือนกันแต่ว่าได้ของมานิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ Attack on Titan ในเกม Dead by Daylight Mobile ก็โอเคละ มาผมแล้ว ยังไงดีล่ะนะวิ่งตรงก่อน น่าจะโดนสวบหลังละทีหนึ่งหรือเปล่า อ้าวไม่ได้ไล่วะ น่าอยู่นั้นไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตัวมันค้างเหรอ ตัวมันยังอยู่นี่อยู่เลย ไหนบอกแก้บั๊กแล้วไง ไอ้ลุงบินวิ่งไม่พักเลย วิ่งพักบ้างก็ได้ลิ้นพันอีกครับผมเอาโดนเขาให้แล้ว แมวเป้าแมวเป้าว่าไงแมวเป้า แมวเป้า แมวเป้าโดนเป็นเป้าหมายแล้วป่ะอ้าววางว่ะวางว่ะ ทำไมคนรอช่วยมันเยอะจังวะงั้นผมไม่ช่วยนะผมปั่นไฟแล้วนะเอ้ยเหลือสองเครื่องแล้วเหรอวะเร็ววะเนี่ย โดนทั้งระเบิด ดิ้นก็หลุดด้วย น่าจะตาบอดนะครับ <laughs> เพื่อนนะฆาตกรเปล่าไม่รู้นะหรือเพื่อนเราก็ไม่รู้นะครับผมวางไปแล้ว มาแล้ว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 ล้มไม้แน่ทรงนี้ยืนแบบนี้รอตรงไม้แบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจผมด้วยล้มไม้แน่ทรงนี้อ๋อยังยังยังว่ะยังว่ะ ไอ้พวกนี้มันวิ่งอ้อมบ้านกันเหรอวะเนี่ย ทำไมผมลิ้นพันบ่อยจังวะวันนี้นะ ตื่นเต้นไง skin Attack on Titan นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแจกให้ของดีแบบนี้ เฮ้ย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  ไอ้พวกนี้มันวิ่งป่วนกันจังวะไฟไม่ปั่นกันเลยหนุ่ม คือเข้าตู้ด้วยอีกคนนึงเอาระเบิดเฉยๆ ต้องรีบปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะครับตรงนี้อันตรายมากต้องรีบปั่นให้เสร็จปั่นเครื่องแรกเสร็จได้ก็ดีมากเลยครับเครื่องนี้นะถ้าเข้าเกมมาต้นเกมอะ มันเป็นประตูเป็นห้องปิดตายอ่ะคุณผู้ชม ทางออกทางเดียวมั้ง ไอ้พวกนั้นมันช่วยผมปั่นไฟไหมเนี่ยไอ้แมวเป้าวิ่งอย่างเดียวเลย อีกสองคนทำอะไรอยู่วะ มาตรงนี้อีกแล้วเหรอวะแมวเป้าล่อมา เอา บึ้ม เรียบร้อย จังหวะแบบสวยมากนะครับแต่ฆาตกรเรียกว่าจังหวะนรกนะครับเมื่อกี้ อุ้ย <laughs> ใจเย็นนะ เฮ้ยเราคือทหารฝึกหัดนะเดี๋ยวเราใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะนายจะตามเราไม่ทันนะลิน ลินยามาอากะอุ้ยอากะอะไรวะ โอกะโอกะ เดี๋ยวผมใช้เครื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติมันตามผมไม่ทันแน่เนี่ย หงายหน้าจอขึ้นยิงเลย ผมว่าผม <laughs> บาย Attack on Titan เยอะไปแล้ว เอ้ยแต่ว่าผมชอบนะอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติมันอะคือโคตรเท่เลย เรียกว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนที่วะลืมไปละ มานี่ได้มานี่ได้มาทางนี้มาทางนี้ แล้วก็สวนไปเลย น่าจะวาร์ปไปนู่นละ ตอนนี้ถ้าจะรอดกันนะเออเป็นครั้งแรกที่อัดคลิปแล้วรอดนะเนี่ย อุ้ยเปิดเลยเหรอฆาตกรเปิดป่ะเออเห็นไฟแดง ตบมือให้ก่อนโนวันปะเนี่ยโนวันปะเนี่ยอ๋อไม่มีไม่มีไม่มี ผมไม่โดนตีสักทีเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยแมวเป้าออกได้ไหมโอเคได้ได้มีการรอด้วยว่าออกได้หรือเปล่านะสวยสวยสวย เดี๋ยวกดไลค์ให้นะทุกคนเลยเล่นดีเล่นดีเลยนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ ชุดโคตรเท่เลยธีมดำๆทำไมเขาไม่เอาเป็นชุดแบบทหารฝึกหัดจริงๆเลยวะที่เป็นสีน้ำตาลชุดข้างในสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Attack on Titan เลย <coughs> มันจะดูแบบขี้เกียจดีไซน์ไหมขออภัยด้วย น้ำลายสำลักน้ำลายนะครับเมื่อกี้ ผมจุกไปหกสิบเอ็ดวินะครับเพื่อเราจุกสิบวิว่ะเอาเรื่องนะ <laughs> อีกคนนึงต่างกันคนละหนึ่งวิเองคุณผู้ชมเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแมวเป้า โอเคโอเค ออกกันหมดยังเนี่ยพิมพ์ จี จี ดับเบิลยู พี ผิดทันไหม หลายคนสงสัยว่า จี จี ดับเบิลยู พี หรือว่า จี จี เฉยๆคืออะไรนะครับ จี จี คือ Good Game นะครับเป็นเกมที่ดี ดับเบิลยู พี ก็คือเล่นดีนะครับ Well Play นะครับผม เป็นมารยาทหลังจบเกมนะครับ จะพิมพ์หรือว่าพิมพ์ก็ไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมจะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่มีใครว่าบางทีเขาไม่ค่อยได้ดูแชทหลังจบเกมกันอยู่แล้วส่วนมากจะด่ากันนะ <laughs> เท่าที่ผมเห็นนะ <laughs> ผมก็พิมพ์แค่ จี จี ดับเบิลยู พี แล้วก็ออกนะครับ ก็พิมพ์ตามมารยาทแล้วก็เกมก็ดีนะครับผมนะ ผมหมายถึงเกมเล่นดีไม่ใช่หมายถึงเกมนี้ดีนะ <laughs> พูดนี้ไม่โอเคใช่ไหมอ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิว การอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดของ Dead by Daylight Mobile ที่น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในครั้งที่ อัปเดตใหญ่ที่สุดนะครับเขา collab กับทางซีรีส์ Attack on Titan นะครับอนิเมะดังที่เรา รู้จักกันนั่นเองนะครับผมนะใครไม่รู้จักก็ลองไปดูกันได้สนุกนะครั้งแรกผมก็ไม่ได้เปิดใจดูหรอกก็ไม่มีอะไรดูจริงๆก็เลยลองไปดูนะครับสรุปก็ติดงอมแงมเลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าข้อมูลใดตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
Staying in tonight and I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying, babe, wanna meet up? I'm in the club, but I'm done now. Can I come up? Yeah, yeah. Saying, of course you can come by. I don't know why, but you sound shy. Oh, you're alright. Mm, oh, you're alright.